สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้ผมสิเอา แลงมาแล้วสิเอาข้าวไปให้หมูป่ากิน มื้อนี้บ่ได้มีธุระครับ บ่ได้ต้มข้าวให้มัน ก็เลยสิเอาข้าวเปลือกครับ เอาข้าวเปลือกใส่คุ ใส่ไปแล้ว หมูป่าสามโตครับ ใส่จักประมาณสี่ห้าขันนี่แหละ ประมาณครึ่งคุถังนี่แหละครับ บัดนี้ก็ตักฮำ มันจะมีฮำนำเนาะครับ ฮำใส่พอไปหลอกล่อมัน ให้มันกินได้ บ่ต้องให้หัวอาหารก็ได้ครับ นี่ เอาแต่ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกก็เป็นข้าวพวกข้าว 43 ข้าวหยังที่เขาเฮ็ดนาปังแหละครับ ที่มันซื้อเอาจากชาวบ้านเขา ราคามันบ่แพง เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดนาปัง ผมเฮ็ดแต่ข้าวมะลิ สิเอาข้าวมะลิให้มันกินก็มันแพง นี่ครับ ใส่ข้าวเปลือกใส่ฮำแล้ว เฮาก็มาคลุกให้มันเข้ากัน เอามือคลุกโลดครับ คือมันให้ง่ายๆครับ บ่ต้องต้ม บ่ต้องหยังยาก มันสิง่าย มันสิสบาย สะดวกแน่ สบายแน่ แล้วข้าว 43 ช่วงนี้ราคามันถูกครับ ซื้อในชาวบ้านเขาแค่โลละ บางเจ้าเขาก็ขาย 6 บาท เจ้าก็ 7 บาท นี่ครับ ใส่ส่ำนี้แล้วเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ บาดนี้เขาก็สิไปคอกหมู ให้มันกินง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นสารอาหารอยู่แล้วแหละ ข้าวเปลือก มันก็สิมีข้าวสารมีฮำอยู่ในกันนะครับ คันเฮาสีออกมันก็สิเป็นฮำเนาะครับเนาะ คันบ่สีก็สิเป็นข้าวเปลือก แล้วหมูป่านี่มันสิกินดีครับ ผมก็ให้มันหลายรอบ มันกิน บ่ต้องใส่หัวอาหารหยังยาก เอาแต่ฮำกับข้าวเปลือกนี่แหละครับ ให้มัน นี่ เบิ่งเด้อครับ มันสิกินบ่ เฮาสิเอาแบบแห้งๆเด้อครับ บ่ต้องใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปมันสิเป็นน้ำ ของเก่ามันบ่เป็นหยัง ใส่ลงไปในฮางมันนี่ครับ เอาให้มัน มันก็สิเล็มกินของมัน กินจนบ่เหลือแล้วครับ สักพักหนึ่งแล้วเฮาค่อยเอาน้ำมาใส่ หามาใส่ไว้อีกฮางหนึ่งก็ได้ คันอยากให้มันเล็มจนหมดก็เอา ให้มันเล็มใกล้สิหมดแล้วจะค่อยเอาน้ำมาใส่เนาะครับ เดินมาอีกมันจะมีอีกฮางหนึ่ง สองฮาง แต่มันก็ตามมา นี่ เอาอีหล่า เอา กิน อันนี้ถือว่าบ่น้อยนะครับ ข้าว เทิงข้าวเทิงฮำ ประมาณ นี่ ถังสีนี่ ถังบักใหญ่ ครึ่งถัง แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันกินนี่สบายเลยครับ นี่ เฮามาซอมเบิ่งตัวนี้พ่อพันธุ์ มันก็เล็มกินของมันไปได้จั่งซี้แหละครับ มันสิกินไปเรื่อยๆ มา แม่น้อยตัวนั้นก็รู้สึกว่าสิท้องแล้ว เบิ่งทรง สีอ่องปองอ่องปองเนี่ย สิเล็มกินของมันแห้งๆ ไปจั่งซี้แหละครับ เฮาก็อย่าฟ้าวเอาน้ำใส่ ปล่อยมันกินไปก่อน สิยำ บ่มีคายครับ ยำกินทั้งข้าว ทั้งเปลือกข้าว ทั้งข้าว ทั้งฮำ กลายเป็นสารอาหารชั้นยอดเลยครับ บ่ต้องใส่หัวอาหารยาก ถ้าสมมุติว่าหมู่ท่านเลี้ยงหมูป่า หรือว่าหมูหยังก็ลองเฮ็ดบ่เด้อครับ ข้าวคันว่าราคามันถูกหลาย เฮาก็บ่ต้องไปขายหัวมันแหละ เอามาเลี้ยงหมู ขายหมูเอาครับ หมูมันแพง เอาข้าวถูกๆ นี่แหละ มาเป็นอาหารเลี้ยงหมู หมูใหญ่แล้วเฮาก็ขายหมูเอาบาดนี้ เขาว่าหมูแพงก็ดัดแปลงเลยครับ ข้าวบ่ถูก โอ้ย ข้าวบ่แพง มันถูกหลายก็เลี้ยงแม่นหมูให้หมด เอามากินเจ้าของนำแล้วก็เลี้ยงหมู แต่ข้าว 43 ซุมนี้มันแข็งนะครับ ถ้าคนกินมันก็ มาสีกินก็กินได้ครับ หมายถึงข้าวราคาบ่แพง แต่ว่าอันแถวบ้านนอกเขาก็กินข้าวนี่แหละครับ เขาบ่ค่อยกินมะลิ เขาว่ามะลิเขาเฮ็ดนาแล้วมันขายได้เงิน เขาเอาไปขาย เขามาซื้อข้าวถูกกินเอา อย่างผม ผมก็เฮ็ดแต่ข้าวมะลิเนาะ ผมก็กินข้าวมะลิ ผมซื้อข้าว 43 มาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เอามากินนี่ละ มันแย่งกัน มันก็ญาดกันมากินอยู่ทางพี้ มันก็เริ่มสิดูดหาน้ำ ให้มันกินให้แห้งไปก่อน เดี๋ยวมันหิวน้ำมันก็สิแล่นออกไปทางคอกหนึ่งพุ้น ผมเอาน้ำใส่ไว้ในไอ้ฮางหมูอีกฮางหนึ่ง คือเลี้ยงหมูป่านี่ผมบ่ได้ต่อก๊อกเด้อครับ บ่ได้ต่อก๊อกน้ำ เอาน้ำมาให้มันดูดมันหยังบ่ ใส่เทเอา คือมาซอมเบิ่งกัน รู้สึกน้ำมันบก ผมก็ตักใส่ถังมาเท เทมันดูดกินของมันอยู่เมิดมื้อเลยครับ ฮางหมู ฮางหมูนี่เขาก็ต้องเอาฮางหนักๆ เป็นฮางปูน ฮางซีเมนต์ ฮางหนักๆ แหละครับ บ่สามารถเคลื่อนย้ายไปไสได้ ยกสองคนสามคนพุ้นแหละ คือคันเอาฮางไม้ ฮางล้อรถ ฮางเบาๆ นี่มันสิดุด หมูป่าซุมนี้มันกินแล้วมันดุดครับ ดุดหน้าดุดหลัง เหยียบหน้าเหยียบหลัง ดีบ่ดีพังหมด นี่ครับ มันก็เล็มของมันไป หมูผู้มันก็ซอม อันนี้ผมก็สิลองเอา เห็นมันคือทรงมันหิวน้ำนะครับ มันบ่ค่อยย่างไปกินคอกนั่น เอาน้ำมาเทใส่ก็บ่เป็นหยัง มันกินได้อยู่ คอกพุ้นมันบ่ค่อยย่างไป โอ้ย ต้นไม้เนาะครับ เวลาย่าง ผมย่างอยู่ทางเทิง นี่ เอาน้ำฝนแล้วครับ ฝนตกใส่มื้อคืน เต็มโอ่งอยู่ น้ำสะอาดสะอาด ให้หมู เป็นน้ำที่สะอาดนี่ น้ำนี่คือน้ำฝน ตกลงมาจากหลังคาพี้แหละครับ ฮางรินโต่งเอา ก็ตักเอาน้ำสะอาดสะอาดนี่ไปให้มัน บ่ต้องเอาไปหลายก็ได้ครับ เอาไปจักครึ่งถังนี่แหละ เอาไปให้มันเทๆ ผสมไป กะว่าพักหนึ่งอะ ปล่อยมันกินไปก่อน ถ้ามันน้ำมันบก คือว่ามันบ่มีน้ำ เราค่อยตักมาเทใหม่ นี่ผมเบิ่งทรงผมว่ามันย่างหนีย้อนหยัง มันดูดหาแต่น้ำ มันต้องเทน้ำผสมลงไปเลย นี่ เดี๋ยวมันก็กินน้ำละบาด มันจะกินทั้งฮำทั้งน้ำ มันมาแล้ว มันสิย่างกินย่างเล็มของมันอยู่หมดมื้อจั่งซี้แหละครับ บาดสักพักหนึ่ง ผมก็สิหาหญ้า เพราะว่าอยู่สนามหญ้าผมมันหญ้าหลาย ผมก็สิไปเกี่ยวหญ้า บางมื้อผมก็สิใส่เครื่องตัดตัดเอา มื้อใดบ่ต้องการหลายก็ขี้คร้านใส่เครื่องตัด น้ำมันมันแพง ก็เกี่ยวเอาครับ เกี่ยวเอาจักหอบหนึ่งเนี่ย มาโยนลงให้มัน เสริมมันไป น้ำมันแพงเราต้องประหยัดน้ำมัน ก็ใส่มือเกี่ยวเอาล่ะครับ เพราะหญ้าอยู่สนามหญ้าบ้านผมนี่ มันก็พอมีหญ้าเกี่ยวได้อยู่ มันก็บ่ทันได้ยาวแฮงดอก แต่ว่าคันเฮาตั้งใจเกี่ยวเอา คอยเกี่ยว คอยเกี่ยวไปเรื่อยๆ มันก็ได้ พอสิได้กินย้อนอยู่ครับ หกๆ เคิกๆ มันก็ตัดเฮาเกี่ยวนี่ มันก็ย่ำกินของมันอยู่เรื่อยๆ มันบ่ได้สวบงาบอาบอาบเอาคือจั่งเฮาเอาหัวอาหารเอาหยังนั้นมันก็กินครับ บ่แม่นมันบ่กินเด้ ผมให้ไปหลายรอบแล้ว กลับมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งหมด มันเล็มของมันไปเรื่อย เล็ม เล็มจนหมด บ่เหลือ เอาอีหล่ามา ครับ นี่ครับ ปล่อยมันกินไปก่อนครับ สักพักหนึ่งก็มาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวผมสิไปหาเอาเหงื่อให้เป็ด ให้ไก่ ให้ปลาต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมนะครับเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ว้าย หมาตัวนี้แหม